เมื variance, right? ่อกี้ z งเป็นหิ้วเข่าเลยเนาะไมันเที่ยงหรือบ่

อันสิบปีหาอยังมาถิ่นยังเนี่ยเขาเรียกอือคนสิบวันสิบปีหาตึงเฮตึงเฮเออติ่งปลาคางน้องไม่ใช่ชุดได้บรรยากาศดูดีเลยเออท่านเขาสนิทไปสุวนหมู่ได้ปะคนหมู่อีกสองคนเออชื่อซ่วยคับตนเออเป็นสนิทมิสหายเท่านี้แหละเอออันท่านสั่งกันโอเคเดี๋ยวเราขอเวลาไปล่างหน่ะเปลี่ยนชุดแป๊บนึงงในบอเออเออไปไปไปตั้มหนุ่มมิสโซนบอกให้เธอเดียวเลยนะได้ได้ได้ไป

ว่านน่นะว่าอย่างนี้ว่าถุนหลายว่ากกระทกนั่นเอาไปกระทนี่ยคาไปพอดเห้นี่หมอในตอกใรดส้วนไปตึงเหี้ยเนี่น่เออเอาแปลงเอาหมูเอากระทะไปน้ำโอ้เป็นบาผมอีกลงนองในแย่นเพื่อนน้ากี่พนหยงอุ้ยมสมคนลงเองใครเอาต๊อยู่เดียวเยนี่บ่ได้ล่ะมีบนึ่มาถ่ายเลยเกียวนอนบ้าอ่ะคู่บ้านอะไรอยนี่โอ้ยเขาานี่ยพดีเลยพดีเลยมี อยู่ห้องหไน้่ห้องหด้านนี่ว่า15ไปตึ้งแหงทอดแหงจี้ปลาค้างน้องจี้ปลาค้างน้องใช้น้องไปส่งเรื่อหรือเปล่าน้องไปส่งมุ้ยปัญหาเตรียมการเรียบร้อยถ้ามีปัญหาอะไรท่ายนะไงของพี่ใส่ของของเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาของกันไปเอาของกันของตัวไหนเอานู่นไงยู่บอกของว่าอะไรไงนะปลาคือหนึ่งโอ้คือหนึ่งกูเาเกียเด้อแทนกูเอาที่ห่อไปได้แล้วของใหญ่บ่ใหญ่บ่ปลาหอบเลยเด้่ยเอาเดี๋ยว คนตัางเยอะสี่คนคุ่นละเซียดจังในบาทีรถคันเดียวมันบ่ได้ดิคันเดียวบ่มีรถสำรองอยู่บ่เขาตรงอ๋อรถพวกแน่นแน่นเปียร์รถอยู่มัต้องต้องรถอยู่อยู่นั่นต้องนั่นบ่เออรถอยู่อยู่นั่นตู้กู้กาต้กดิขึ้นในรถอยู่สูขึ้นมอไซนั่งนั่งดีด้วยสิโโออเเคครถเพล่รถอยู่กู้ดีนะรถอยู่ไปทุกคนพร้อมแล้วโอ้ยรถอยู่ยุ่งหรือมันใหญ่หักไงแหมแกงว่าเดีตัวหนึ่งตัวนี้ ไปโปไปไโไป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 ไไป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 ไไปไไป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 ไไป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 ไไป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 ไ いいですね。

เฮ้ยรถมีประกันลงประกันคนรเด็อดรถมีล่มีประกันเลยไปไเียล้มยุวปลาล้วเดีหาตึกเหเลยบุดยูนี้มนบกห้อยไีหอยยังยินห้อยจุเออหอยห้อยเลิซีนหอยจุ่ไปลงน้องเด้สุ่ไปเยคือผู้ใดคือผู้ใดคือแ่เอ จนเลยคือเดี้ยงยิงกันไม่่พิภายพันแบบตัวเอก็คือนี่หมไปยังงไปน้องใหญ่ดมนยงน้องใหญ่ยังไปยังไปก็เรียกหัวเราก็เลียกสายเรียวหัวไปยังโอ้ยเหงกระเพราลุดเดด้เอาวเาตีเหงกระเพราลุดเด็ดเหเสียดิั่นเด็ดชัวรนนี้ใช่ไหมนี้กินเกดเด้อ บี่หรอกเกนี่ตะปุกะดุกยังไงไม่ิเกดเออกูกินเงยงกูได้ปกูกว่านกูกูกินเงียงกูกินงันเหนองเหลืองหลายนําก็นเลเอ้ามีกันใหญ่นะบอกว่าดีดีดโดนมนตัวมีันใหญ่คนันไม่ใช่เป็นคนวัคนแรกนี่เอ้าจับเอาเห็นดหละาบตาบอจอบบอดจอบบอดได้สุ้พกมึว้ได้ชุดนี่เซ็กซี่กันอ๋อท่าได้หรอกเจ็เป็นมังคับยามใจ ของแขกเขาได้ดิใอยู่ับกินไค่กินเห็ดก็ได้ยอนตัวนี้แหละมาเฮียดิเยี่ยเห็ดยังมันไม่ใช่อย่างที่คิดนะคะท่านผู้ชมเยี่ยมยังโนแมงนะครับอันมันก็ที่ธรรมดาแล้วครับมันก็ต้องมีสุกรเยองทอดช่มโคโร่ชมวงขอล้ำเหมือนเต้เท้าวอล้ำเท้ารักงูงูดอกบอนะครับอันโอ้ยเกาเลยไม่เสร็จละเพื่อไงเพื่อจอบวัดโอ้ยที่กุ้ยอยู่เพื่อเลยกว้ยอยู่อันเท้านเฮียนี่มันสีม่วงสวยดิ่ว่า เทากับวิวกรุงเทพก็โดนเขาอย่างงงว่าขั้นตอนเขาสีบานแหนี่เขาเสียจังไหนครับท่านดูนะเนนนนะบื้องเลิศเบ้องเลิศการสีบานแหมันต้องจับจากซี่ชะก่อนจับจากับซี่แล้วก็เอามาห้อยชกเอามาห้อยชกไอ้เสี่แหมันคือหยุ่มเดีย๋ยหรือขน,น,นั่นแลี้ยวมันเป็นเน่ครับครับครับเป็นเน่สีบานบนน้องมันนี่เนี่ยมันหยุงอ่าแล้วเรายังไงก่อนครับเดี๋ยวเราก็ซาวอย่างนี้นะซาวจากซี่แล้ว จยู่ใช่ไหมเออหุบหยุบหยุบจุี่แล้วก็จับทั้งสองข้างแล้วแล้วก็อ่อยยายออกมาอย่างซี่แล้วยังไงต่อครับท่านแล้วการบานอนรอใช่ไหมเออจบเลอนอ๋ใส่ครับเอาเลยเอาเลยผมไม่ตานมานะถาตรงบานแบบนี้โอ้ยบานก็แยังเอาแบบนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเออไรนะอย ตัวอย่างมือเน้ยเฮสเสียดนี่เสียเหรอเฮสกคนปากเสียเลยตัวอย่างที่ดีบานี่ตัวอย่างีดีอย่างนี้บ้านแบบน่นเดไปไปไปลงงลงไังไฟไปไปไปงไปไปวงวงว่่่ อ้อยบานมึงบ่โดดปานนี่โคดูโครดวยกูเปลี่ยนกูยุ่งไปยังไงมันก่โดนถึงกูดังไฟบรตจิดเลยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยพูดแล้วพูดแล้วมันมันจีไพได้สูพดแล้วมันคือมีตาไม่หรอว่ามังเตะไปม่ไทยไปยังเท่านั้นไปยังเขาเรียกอันปลาตะเพียนไปตื้อไปตื้อนี่แล้วก็อันปลาไปยังกัไปตื้อเนี่ยเนาะไปตื้อเนี่ยเนาะ ปลาแบบเป็ดปลาดูนะครับดูนี่คือปลานะครับเอาได้หมันเอกไอ้แก้วไอ้ก้อ้อ้แกวอแ้วอาแกอ้แกไอ้แอกไอ้่ไอ้แ้อ้ข้องลงไป้้องอ้แกอ้ก้อก้อ้าก้้แก้วไกก้แอว้อ้อออกอย่าปล่อยเ้้้นอกก้อวอ้ไ้ ไม่กละาตัวหาหาจะไงหาปลาเขาก็ไฟคนรวยมาได้สวยมยังโดนลูกเมี่ยงไรตะโอ้ยผมเมียดังไฟดอกที่ัใหญ่ึงยังโดนลงบสีว้วก็ไฟคนรวยได้สวยนี่ฮีดดนั่นเอาตั้งใจหาสะตั้งใจหากุยกุยตั้งใจดังดูดังว่าติดจีากันีิ คลามันุไปเ็บที่สนมันต้องเยีบมากที่้ยโอ้ยคนผู้หายหางไงคือหม่ลร่ำปล่อยแล้วเนาะว่าแม่นบเสือเ้ยจังแล้วเคยหักอกเขาไม่จะถือเขาหักอกยบอกว่าที่บอกว่าคนผู้หายโอ้โหอมพกลบาบังใหม่เรน้อเดีามวนปกเอดีเลบาดเดียวโอ้ยยิ่ง้ยิงส เราม่งาตงองย่าไเสียงงานกูขาดระบาดเลยป้าบุ๊คปายังไงะกินไรเนี่ยว่านผีบว่าน่าป่าว่าจะมาวานเม็โครเดีะานี่เอามุมางที่ไเามันไปเอาเงนงนอางน

มันเึงมันไปฟังทุกอนสูดำดำจะตายด้วยเย็นเย็นสุตายลรือคุณไม่ได้สตายหรือี่ตายแล้วดำมึงว้วยหัวหน้าหัวหน้าเขาหูููไดทเฮียนยังมาอยู่อ่ะกูกูไปอเมรถมาอยู่เอาเขาจะเไดเด้๋วคนก็เจาอยนัก็เจอที่แหละก็ใหินหนามใจยังสิมันขนบ่เออเอาขืนเขาเจาอป่ดำดดำมันสุดำหือตองกันตองตองตอง ทำนี่ะไ่ดไดานี่ยกูเองกูเองเสี่ยาเลยเจ้โอ้ยโอ้ยจำเสีนแล้วจำต้นแรกเลยกูดยมือไฟปอดปอดเสียบบักันลยาอเยพวกอูอยู่ด้วเอานบ้าบ่หลายๆอยู่ประดุกกูกินเงี้ยงมันเด้อเจ็บบ่ดเรอผู้เลี้ยขึ่น่เสียบนาสูประดุกไปไปไปเวลาไปหล่ะไปเมื่อเที่ยงเมื่อเที่ยงหลาเลยเมือเที่ยงเมื่อ ทางน้องก็หนโวดได้อยู่ได้ม่ผิดเลยเนาะเียงมาเียงเบเียงหิวจงไม่เสียนะจ๊ะวโอก็ทีไงมาันนเตะขั้นใดเียงตัอโอ้เียงองนวาะโอ้ไปไปไนั่งแข่งอบรรกาศบรรกาศดีเขาไวทุกเตะอขาหดังไฟไหมไม่ดังไ่ดังกูดังวุตนได้ยุขังเนจมาหนึมาผิดโอ้ยดังไฟจังไ ทำนีบไฟนี่นโอ้ยจียอย่งง่าีสูงายปลาบุกลายดีสูบลาดอกเอาเอาลงลงสิละครเดินังครกูอยู่ขางน้องอยู่สันเออเออกยูเห็นกูเลกูหนาวหนาวหนาวืว่าฝีไวเบ่งดังหนาวกูไม่ยังเอกปากกราปกตอมดตกน้าอีกวิเตแนวกำวโอ้ยไม่็เลยเย็น่เพิ่งมาไปใสนี่ยแะอันแต่งเสื้อขออืมเ้ามือไม่แห้งพ่นบวไว้ปาท่นเกือจางพี่พายเอามันงปิงปิง พีพางนดเว้นลเลอาเรือมาเจอก,กันจังหวะี่จริงจริงย้อนะไรมาเลยสุดอุ้ยคุปปกองเขาารือีมาอย่างมาเมียนมาเบียรายผูย้ยบอกวนครับ <laughs> เบดเลยโอ้ยโตโซกูโซเลกูโซเลยชูเตะเกมเลยกินไห้กินแล้กันามคนแ่ว้างกูเห็นแต่ไหม่ด้จั่นหอกู่านูไปกินเหียวอ้ยกูไปข้าวเดียวเลยู่่กินเองกินโดนเลยเดีว่าเมียนเมียนมีนทมับุบดอีเล็กเมียนด้วยเียนเนี่ยนีแต่ไล่กูได้ตักูเห้ยขมอขมอขมอีอะไรก็ไม่รู้